กาบสวัสดีครับกับพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะพี่ EP นี้เป็น EP ที่1ิพสองครับพี่วันนี้ก็มีพระไอพี่เรื่องหาแล้วชมไปหลายองค์จุใจ,จอีกเช่นเดิมพี่เจอกันเช้าๆแบบนี้เนาะนี่ยครับอ่ะฝากช่องหน่อยนี่ครับกับช่องท่เดดพระอันบ้านพระเมาสนใจเบอร์โทรพี่ศู 47, นย์เก้าห้าหกสองสามสองแปดสี่เจ็ดนะพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินไปทางส่งฟรีทั่วไทยหรือว่าท่านพี่จะแอด ID ไลน์มาทางเราก็ได้พี่ศูนย์เก้าห้าหกสองสามสองแปดสี่เจ็ดเนาะนะครับ,รบวันนี้จะไปไว,ไ,วไว้อีกเช่นเดิมนะครับมีพระแบบหลากหลายนะมีงเน,น,มมนี่ ชมรายการแรกเลยนะครับไม่ต so like ้องให้รอช้าและเสียเวลาเนี่ยเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเคอร์วันนี่ครับได้มาอย่างนี้เลยเนี่ยครับสวยๆนะครับรายการนี้นะครับรายการละสี่ร้อยบาทนี่ครับอ่ะเนี่ยครับสวยๆนะครับใครไวใครได้ใครโทรไปก่อนได้ก่อนแน่นอนครับจับจองก็ได้ทุกรายการแจ่มคมชัดเจนแน่นอนนี่ครับตรงปกทุกองนะครับตรงปกตรงรูปถ่ายแน่นอนนะครับตรงคลิปเลยนะครับใครชอบรายการไหนเนาะ ใครขอรูปเพิ่มเติมก็แอดไอดีไลน์กับเบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปแล้วเนาะพี่เนาะเป็นหลังแบบเป็นพิมพ์ใหญ่ๆเลยนะองนี้นหายากนะขอสี่ร้อยบาทแล้วกันนี่ครับขอสี่ร้อยบาทคบใครไหวใครได้เนาะใครไหวใครได้ใครชอบรายการนนก,ก็จัดมาได้เลยอ่ะอันนี้ปิดตาลงพระแกวองที่หนึ่งนะครับสวยคมคมพี่สวยคมคมใครชอบรายการนี้เนาะนี่อ่ะต่อไปองค์ที่สองนี่ครับอันนี้ก็เป็นปิดตาลงพระแกวเหมือกนกันนะครับสวย ชัดเจนนี่ยครับเหมือนกันพี่เหมือนกันนะครับอันนี้องค์ที่สองเนาะครับสี่ร้อยบาทเหมือนกันเนี่ยครับปิดทองลูกลักปิดทองมาด้วยเนาะเนี่ยครับอันนี้องค์ใหญ่เนาะเป็นปิ่มใหญ่นะผ่าหา้าผมบอกเลยเนาะเนี่ยใครชอบเก็บสะสมหรือพ่อแก้ววัดเคอรวันเนาะนี่ครับแจ่มชัดเจนนี่ครับอะใครไวใครได้เนาะเนี่ครับสวยเดิมสวยเด็ด นี่อ่ะแบ่งกันไปพี่แบ่งกันไปองค์ละสี่ร้อยนะครับรายการนี้สี่ร้อยนะครับหลังแบบใหญ่หญๆแบบนี้เลยนี่ครับองค์ละสีน 400. น่ร้อยนี่จัดมาได้เลยเนาะนะครับจัดมาได้เลยเนาะใครไวใครได้แล้วกันองค์ละสี่ร้อยนะครับปิดตาลูมแก้วนรนบองค์ที่สองอ่าองค์ถัดไปเป็นเหรียญหลวงปู่หม,มุนนะครับอายุร้อยห้าปีหลวงปู่หม,มุนเนาะนะรนบข้างหลังเป็นผมก็ทำไม่ได้เนาะอ่ะ นี่ครับเลี้ยมโกงเลียกรอบมาเนี่กันงกันน้ำกางดีนี่สวยๆนะครับข้างหลังเป็นนาฬายทรงคุดนี่อ่ะจังหวัดศรีสะเกดนี่ครับรายการนี้ขอสามร้อยบาทพอเนี่ยครับรายการนี้ขอสามร้อยเนาะเนีบยคายวายครยได้ลายกันนับขอสามร้อยบาทนี่ครับคายวใคาได้นะครับรายการนี้เนาะหลวงปุ่มหมุนนี่มีต่อกงต่อโคดด้วยนะครับข้างหลังเป็นนาลายทรงคุดเนาะนะครับนี่ชัดเจนพี่ชัดเจนครับขอสามร้อยบาทเนีัยใครชอบรายการไหนก็ จัดมาได้เลยนเนาะนราคาแบ่งปันให้ท่านพี่เอฟซีเก็บสะสมอ่ะแบ่งกันไปนะครับรายการนี้หลวงปู่หมุนอ่ะองค์ท่าไปเป็นหลวงพุทวดนะครับนี่หลวงพุทวดเนี่ยฝลังเป็นเจดีย์นะหลวงพุทวดเนี่ยอันเป็นเนื้อผงว่านร้อยแปดนี่ครับนี่ปรับไฟแป๊บนึงเนาะอ่ะไม่ค่อยเจ็บนี่อ่ะนี่ใครไวใครได้แล้วกันนะครับใครไวใครได้นะครับใครโทรไปก่อนได้ก่อนแน่นอนจับจองได้ทุกรายการ แปลงกันไปแล้วกันนี่ครับสวยเดิมสวยเด็ดนี่ข้างหลังเป็นเจดีเนาะนะครับหลวงทวดนะครับเป็นเนื้นอผงรอ้อยเนื้อผงว่านร้อยแปดในประมาณนี้เนาะนี่ชัดเจนเลยพี่ชัดเจนอ่ะแบ่งกันไปพี่นะครับรายการนี้แบ่งกันไปสวยๆเดิมๆนะครับรายการนี้แจ่มคมชัดเจนแน่นอนนี่ครับเป็นเนื้อผงร้อยวาดร้อยแปดนะครับ นี่หลวงพุทวดสามร้อยบาทนะครับอ่ะองค์ถัดไปนะครับองค์นี้ก็ขอสามร้อยเหมือนกันนะครับเป็นปิดตาถักเชือกหลวงผู้เอี่ยมอ่ะเรียมกงเลียมกรอบบางดีนะครับอันนี้ลงรักบ้างดีเนาะเนี่ยอะไรก็ลงแล้วถักเชือกแล้วก็ลงรักมานี่แจมๆจนะครับองค์นี้ก็ขอสามร้อยบาทแล้วกันนี่ครับใคเราขอลูปเพิ่มตัวก็จัดมาได้เลยเนาะนะครับนี่แจมๆจนะครับเลียมกรอบเงินเลียมกรอบเงินแบบนี้เลยนะครับ ep ที่สิบสองเนาะ ep นี้นะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องผมด้วยเนาะนะครับกับช่องที่เด็ดพระอันบ้านพระเหมานะครับสนใจเบอร์โทรกับแอดอีดีไลน์อยู่ใต้คลิปนะอ่ะสามร้อยบาทองนี้อ่ะองค์ถัดไปเลยนะนะเป็นอันนี้เป็นเหรียญห้าเหลี่ยมนี่ับเป็นเหรียญห้าเหลี่ยมนะครับหลวนะง,ง, 300, ง,หลงผู้ทวดนะครับหลังหลวงผู้ทิมนี่ครับเรียมกรงเรียมกรอบดีนะกันนงกันน้ําอย่างสวยๆนะครับอ่ะองนี้ขอสามร้อยเหมือนกันนี่ครับขอสามร้อยนี่เป็นไงหลวงผู้ทวดนะเปลีเหรียญห้าเหลี่ยม ี่หลวงปู่ทวดเนาะนับวัดช้างให้เนี่ยหลังเป็นหลวงปู่ทิมนี่ใครชอบรายการนี้เนาะสามร้อยบาทนี่ใครไวใครได้รายการนับตรงปกนับตรงคลิปแน่นอนนะพี่ไม่ต้องห่วงรับชัดเจนพี่ชัดเจน,เจนอ่ะเนี่ยครับไปเบอร์หน่อยเนาะภาพบบเบอร์หน่อยอ่ะแบ่งกันไปนะรายการนี้สามร้อยบาทอ่ะองค์ถัดไปนะเป็นพระสามปืม้มไหมเนี่ย นี Stelle, ่สวยๆเนี like, hm ่ยครับเล่มกลงเล่มกรอบมาแบบชัดเจนคมชัดเจนเนาะนะครับเป็นเนื้อออกขาวๆนะครับคาบสองชั้นแบบเก่าๆนะครับใครชอบแบบเก่าๆโบราณโบราณนี่นะครับองนี้เลยนะครับใครชอบเก่าๆโบราณโบราณในองค์นี้เลยนะครับคาบสองชั้นแบบคมชัดเจนนะครับอ่ะแบ่งกันไปพี่นะแบ่งกันไปนะครับใครไวใครได้นะครับใครชอบรายการนี้ก็จัดมาได้เลยเนาะนะครับจัดมาอ่ะแบ่งกันไปพี่นะรายการนี้นะขอสามร้อยบาทเหมือนกันนะครับ นี่ครับสองชั้นนะครับเนื้อออกแบบขาวๆหน่อยนี่จำนี่ครับลุงหลังนะครับครับสองชั้นเนาะนะครับพระสามปื้มนี่ประมาณนี้นะครับความเก่าความคมเนื้อหาแบบจัดๆเลยเนาะนะครับเรียมกรอบมาดีเนาะนะครับอ่ะสามร้อยบาทนะครับรายการนี้อ่ะองค์ถัดไปเป็นพระรอดนะครับพระรอดลำพูลไหมนี่ครับเรียมกรอบมาดีนะครับองค์นี้ก็ขอสามร้อยละกันนะครับความเก่าความคมดูดิ ดูในนะครับ hmm. ค you know, mm ือลานะมวลสันเป็นเม็ดเม็ดเลยนะเป็นสีแดงเห็นไหมนี่ครับชัดเจนคมชัดเจนเนาะนะครับขอสามร้อยบาทเนี่ยข้างหลังเป็นรอยนิ้วมือนีครับนี่มวลสันเป็นเม็ดเม็ดเลยนะครับเป็นรอยกดนิ้วมือนาะนี่ครับผ่ารอดนี่คมคมพี่คมคมเนาะองนี้เนาะนี่อันนี้เป็นเพชรฝั่งเพชรบางดีนะครับขอสามร้อยบาทอ่ะองค์ผ่าผ่านไปครับเป็นพระคงนะครับองค์นี้เป็นพระคงลาพูนเนียครับ แบบน่าเลื่อมเลื่อมแบบนี้เลยนี่ความเก่าคมคมนะครับมีนี่มุนสารดีนะครับองคนี้นะขอสามร้อยเหมือนกันนะครับตรงปกนะครับทุกองนะครับเป็นมีการแตกหักแน่นอนนะครับใครชอบรายการนี้ก็จัดมาได้เลยเนาะนะครับจัดมาพี่เนาะจัดมาใยเสียเวลาเนี่ยครับส่งฟรีทั่วไทยทุกรายการไม่ต้องห่วงอ่ะจัดมาพี่เนาะจัดมาเลยนะครับองค์นี้ขอสามร้อยนี่ครับองถัดไปเป็นพระลีลาไม่ขนุนพี่นี่โอ้โหองนี้เป็นไง ดำๆแบบนี้เลยนะครับพระลีลาไม่ขนุนในความเก่าในความคมนี่ครับโบราณโบราณแล้วเก่าถึงยุคถึงสมัยพี่นนองนะครับอ่ะนี่ครับพระรีลาไม่ขนุนองค์นี้เลยชัดเจนพี่แจมครับอีพีที่สิบสองนะครับองค์นี้ขอสามร้อยบาทนี่ครับจัดไปพี่นะครับจัดไปอย่าให้เสียเวลานะครับนี่ครับคมๆนะครับส่องให้เห็นช้าๆชัดัปมีการแตกขักแน่นอนชัดเจนพี่นะครับชัดเจน คมจริงอ่ะแบ่งกันไปพี่นับรายการนี้นะครั yup. report, บแบ่งกันไปคมคมแบบนี Scot ้เลยนะครับชัดเจนนะครับพระลีลาไม่ขนุนนะครับสามร้อยบาทอ่ะองคัดไปเลยนะครับองค์นี้เลยนะเป็นนะครับเหรียญระฆังนะครับหลวงพ่อเสมเข็มโกครับปีหนึ่งหนึ่งหกเนาะนะครับเป็นเนื้อทองแดงดำนะครับเลี่ยมโคเลี่ยมกรอบมากันลงกาน้ำบางดีเนาะนะครับนี่ปีสองห้าหนึ่งหกครับจัดไปนะครับจังหวัดลําปางนะครับเหรียญระฆังหลวงพ่อเสมเข็มโกะครับใครอยากได้ก็จัดมาพี่เนาะเบอร์โทร โทรมาเลยนะครับหรือ huh. ว่าขอรูปเพิ่มเติมนิด yeah. นิดได้หน่อยได้นะครับอ่ะชัดเจนพี่นะสวยๆนะครับสามร้อยบาทนี่ครับจัดมาพี่นะจัดมาแนบปิ้นหนึ่งหกด้วยนะครับเหรียญหลวงพ่อเสมเข็มโกนะครับจังหวัดลำปางนะครับคมชัดเจนีนความเก่านะครับครับพิงคาบเขียวเขียวขึ้นแล้วนี่ครับจัดมาพี่นะจัดมาเลยอ่ะขอสามร้อยบาทนะครับ๋ย่ละครั้งหลวงพ่อเสมสามร้อยบาทพออ่ะองค์ถัดไปเป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนี่โอ้โหองค์นี้แจ๋วนะครับแจ๋วเลยนะครับเหรียญ ยี่สิบห้าสตวรรษตเนี่ยเป็นวิธีปลุกเสกนะครับปลุกเสกใหญ่นะครับปลุกเสกใหญ่ครับของเกจิอาจารย์นะหลายหลายหลายท่านที่ครับที่มาปลุกเสกนี่อ่ะองค์นี้เลยนะครับเหรียญยี่สิบห้าสตวรรษตเนี่ยองค์นี้ก็ขอสามร้อยบาทนะครับขอสามร้อยบาทนะครับใครไวใครได้ครับขอสามร้อยบาทนี่โอ้โหยันเยินนี่ครบครบท้วนเลยนะครับครบท้วนครบวงจรนะครับเนื้อสวยๆคมๆแบบนี้นะนี่ครับอ่ะเหรียญยี่สิบห้าสตวรรษตนอกจากมีซักองค์ก็ยังดีนะครับมีไว้ติดบ้านติด ครอบครัวนะครับอ่ะแบ่งกันไปพี่นะนะเปลี่ยนยี่สิบห้าสัตวรรษเนบองค์นี้ขอสามร้อยบาทนี่ครับจัดไปพี่อย่าให้เสียเวลาอ่ะองค์ถัดไปเนี่ยโอ้โหเป็นงานประกวดนะครับนี่อ่ะขอห้าร้อยแล้วกันนะครับเนี่ยชุดนี้นะครับองค์ละห้าร้อยแล้วกันนี่อ่ะอันนี้เป็นปิดตาเนี่ยหายากเนบได้รางวัลที่หนึ่งมาเนบสวยๆเนบองค์นี้เนบขอห้าร้อยบาทนะครับพร้อมตลับมาเลยนะครับขอห้าร้อยบาทนี่ครับใครชอบรายการนี้เนาะนะครับใครชอบรายการนี้เนีบเขาห้าร้อยบาทนะครับนะครับหลวง หลวงปู่แสนนี cette, function, ่หลวงปู่แสนนี่ครับเป็นตาหลวงปู่แสนเนาะนี่ครับเป็นเนื้อทองแดงลงดําด้วยนะมีลงยาแดงแดงด้วยเนาะนะครับเก็บไว้นะครับเก็บไว้รักษาไว้เนี่ยครับอ่ะแบ่งกันไปพี่ละขอ500บาทรายการนี้นะครับเนื้อสวยๆเนี่ยยันเต็มๆนะครับยันเต็มหลังเลยนี่ครับสวยๆเด็ดๆนี่โอ้โหนี่มีรตอกโค้ดด้วยนะครับนี่มีรตอกโค้ดนะครับแล้วก็มีเขียนเลขเบอร์ด้วยนะครับ4 5 6นี่ครับประมาณนี้นะครับขอ500บาทเนีครับนี่ความเก่าความคมครับลงยาแดงมาอ่ะแบ่งกันไปพ นี่ห้าร้อยบาทนะครับรายการนี้แนวใครชอบรายการไหนก็จัดมาเลยเนาะนะครับขยายเสียเวลาทันทีพีเอฟซีเนาะนะครับใครไหวใครได้เลยอ่ะโอเคั้ไปพี่เนาะนะครับนี่เป็นกิ่งอ่ะเป็นพับเป็นพักกิ่งหลวงพ่อเสียมเข็มโกนี่ครับเป็นเนื้อกระไหล่ด้วยนะครับกระไหล่ทองนี่ใช่ปะนะครับพักกิ่งหลวงพ่อเสียมเข็มโกเนาะห้าปีอะไปีสามแปดนี่ครับปีสามแปดชัดเจนพี่สวยๆเลยเนาะนะครับอ่ะพร้อมสหรับแนวรายึุดตะวันที่หนึ่งมา นี่ครับเป็นพรกิ่งอ่ะกิ่งดังด้วยครับข้างในกิ่งดังด้วยอ่ะใครไว้เขาได้ครับขอห้าร้อยบาทในรายการนี้ขอห้าร้อยบาทกิ่งสวยนี่ครับนี่ครับเป็นกิ่งหลวงพ่อเกษมนะครับปีสามสามแปดจัดมาพี่เนาะจัดมาใหญ่เสียเวลาเนี่ยครับมีกิ่งนะครับกิ่งดังเนาะนะครับกิ่งดังรับประกันได้เลยนะครับกิ่งดังแน่นอนนี่ครับใครชอบรายการนี้ก็จัดมาพี่เนาะใหญ่เสียเวลานะครับจัดมาได้เลยอ่ะสวยสวยเดิมเดิมนะครับคมคม นี่ครับชัดเจนคมคมชัดเจนแน่นอนอ่ะแบ่งกันไป <c oughs> อ่ะรายการนี้ขอห้าร้อยบาทนะครับรายการนี้ขอห้าร้อยบาทหลวงพ่อเสมอับกิ่งหลวงพ่อเสมเนาะสำหรับรางวัลที่หนึ่งอ่ะองค์ขัดปลายพี่เป็นนี่โอ้โหองค์นี้เลยพญาคุดนี่พญาคุดนี่ได้รางวัลที่หนึ่งมาจัดมาพี่เนาะนี่ครับพญาคุดนะครับหลวงพ่อเสง นี่ครับหลวงพ่อสิงห์วัดบางนานะครับปีสองห้าสองสองเป็นเนื้อทองแดงงดําด้วยจัดมาพี่เนาะนะครับเก็บไว้เก็บไว้นะครับเก็บรักษาไว้นะครับเก็บสะสมไว้นะครับหลวงพ่อสิงห์นะครับวัดบางนานะครับจังหวัดอุตุปากรกรุงเทพนะครับผมก็จำไม่ได้เนาะนะครับใครชอบเนาะนะครับปีสองห้าสองสองจัดมาพี่นะนะับวัดบางนาครับจัดมาได้เลยนะครับใครว่ายใครได้แล้วกันนะครับใครชอบรายกันนะรจัดมานี่ครับ อันนี้เป็นพญาขุดนะครับหลวงพ่อเสงงนะวัดบางนานียครับสวยเดิมพี่ค่ัขอห้าร้อยนะครับเดิมเดิมเลยแบบนี้เลยนะครับขอห้าร้อยเนียครับพร้อมอ่พร้อมกล่องงานประกวดเนียครับขอห้าร้อยบาทนี่ครับห้าร้อยเนาะเนียครับอ่ะองค์ถัดไปนี่ครับเป็นนี่ครับเป็นหลวงพุโตนี่อันนี้งานประกวดอันรที่หนึ่งมาเนาะเป็นหลวงพุโตนะครับเป็นเนื้อเนื้อปาก้าเนี่ยเป็นเนื้อปาก้าเนี่ยปีปีหนึ่งหกนะเป็นเนื้อปาก้านะเป็นเหรียญพัดจดหลวงูุโตวัดประดู่ิมพีเนาะ เนี่ยครับเป็นเนื้อปะกานะครับยสวยๆนะครับอ่ะขอห้าร้อยบาทเนียครับใครไวใครได้นะขอห้าร้อยบาทสวยเดิมนะครับมีรอยค้งรอยขีดชัดเจนนี่ครับขอห้าร้อยนี่ครับปีสองห้าหนึ่งหกด้วยนะครับชัดเจนเลยนะครับเป็นเนื้อปะกาเนี่ยแข็งแกร่งแน่นอนนี่ครับห้าร้อยบาทนี่ยครับอ่ะจัดไปพี่เนาะจัดไปให้เสียเวลานะครับท่านพี่เอฟซีจัดไปคมชัดเจนเก็บสะสมได้นะครับเก็บสะสมได้เนาะเนี่ยครับชุดนี้เลยนะขอห้าร้อยเนี่ยครับ นี่ครับเหรียญพระจดหลวงพุโตวัดประดู่ชิมพีอ่ะองค์ขั้นไปเลยเนาะเนี่ยเป็นปิดตานะครับหลวงพุจีนไหมเนี่ยครับองค์นี้เป็นปิดตาหลวงพุจีนนะครับวัดวัดอะไรไม่รู้จำไม่ได้อ่ะปิดตาหลวงพุจีนแล้วกันนี่ครับอ่ะนี่ครับเป็นลงรักปิดทองบางดีครับพร้อมงานประกวดเนี่ยสวยๆนะครับหลวงพุจีนนะครับใครยังไม่มีเนาะนะครับเก็บสะสมไว้ได้เนาะนะครับอันนี้เป็นเนื้อผงคุกรักด้วยนี่เป็นเนื้อผงคุกรักด้วยนะครับชัดเจนแน่นอนนี่ใครสนใจเนาะใครสนใจ จัดมาพี่เนาะอย่าให้เสียเวลาเนี่ยครับจัดมานะเนี่ยครับเป็นปิดตาลงปุจจินเนาะเนี่ยครับเป็นเนื้อผงคุกรักนะครับนี่ลงรักปิดทองไม่ด้วยนี่ครับลงรักปิดทองด้วยชัดเจนแน่นอนนะครับขอรูปเพิ่มเติมได้เนาะนะครับตรงปกทุกรายการนะไม่มีการแตกขั้นรับประกันได้เนี่ยครับช่องเรานะครับกับช่องธิดาพระอานนท์พระมหาเนาะเนี่ยมีพีที่12แล้วนะครับวันนี้จะพูดไวๆหน่อยเนี่ยครับพูดไวๆพูดดิ้นพันๆหน่อยนะครับเป็นสไตล์ช่องเราเนาะเนี่ยครับอ่ะแบ่งกันไปนะครับรายการนี้เนาะเนี่ยขอบาทนนะเป็ ปิดตาหลวงปู่จีนนี่อ่ะจัดไปพี่ใหญ่เสียเวลานี่อ่ะหนึง่งไรางวาลที่หนึ่งด้วยอ่ะองค์ถัดไปอะเป็นเหรียญน,นะครับหลวงพ่อท่านเขียวนี่โอ้โหนะครับเป็นเนื้อ,เน,อเนื้อสวยๆนี่โดี๋ยวโหเนี่ยวัดหงมลน,นะครับปีสองห้าหนึ่งสามนะครับอ่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนี่งานประกวดมานี่ได้ที่หนึนน่งอ่ะจัดมาพี่จัดมานะครับรายการนี้ขอห้าร้อยนะครับกล่องส,สวยๆนะครับกล่องสวยๆน้อนกล่องแม่งดีนี่อ่ะเหรียญหลวงพ่อท่านเขียว โอ้โหชัดเจนคมนะฮะแบบจัดๆเลยเนาะนี่ครับจัดไปพี่ใหญ่เสียเวลานะครับองค์นี้นะปีสองห้าหนึ่งสามนะครับวัดหงมนนี่จัดมาจัดมาพี่นนองนะครับใหญ่เสียเวลาเลยนี่มีรอยขีดมีรอยเส้นฟุ้งเส้นฝนนะครับชัดเจนนี่อ่ะนะครับหลวงพ่อท่านเขียวนะครับขอห้าร้อยนี่ครับขายชอบรายการน,นี้ <c oughs> ขอห้าร้อยบาทนี่ครับขอห้าร้อยบาทนะครับ,บ,นะรบหลวงพ่อท่านเขียวนะครับปอบนอนกล่องสวยๆนี่ครับ รางวัลที่หนึ่งงานประกวดแจมๆนะครับเก็บสะสมไว้อ่ะองค์ถัดไปนี่โอ้โหมีสององนะครับรายการนี้มีสององนะครับนี่ครับอะองค์ที่หนึ่งก่อน <c oughs> อาจัดมาพี่นะองค์ที่หนึ่งก่อนอ่ะอผมออกก่อนนี่ครับอ่ะจัดมาองค์ที่หนึ่งนะครับองคนี้องค์ที่หนึ่งนี่โอ้โหเป็นไงสมเด็จเกตดไทยโยนี่ครับใครชอบรายการนี้เนาะนะครับต,ติดติดรางวัลมาด้วยนี่ แจมนะครับสมเด็จเกตชยโยเนื้ขาวสวยๆนับเนียนๆนี่ครับเนื้อสะอาดสะอาดเลยเนาะนี่ครับอ่ะขอห้าร้อยบาทนะครับสมเด็จเกตชยโย,ย ent, จังหวัดอ่างทองนีครับชัดเจนแน่นอนนี่นะครับสวยนะครับสวยนะ่านะเก็บสะสมไว้หรือว่าไปเลี่ยมกรอบคอให้คอแล้วแต่ท่านที่พี่เลยชอบรายการไหนนะครับแล้วแต่ท่านพี่เนาะนี่ครับชอบรายการไหนนะครับเนี่ยไปเลียเ่ยมเลี่ยมกรอบรอคอให้คอหรือฝา,ากลูกฝากหลานก็ได้นี่อ่ะไก่เดือนนี้ก็วันที่หนึ่งเนาะในวันที่หนึ่งก็ เมษาเนาะอากาศกรา็ร้อนเนาะนะครับอีกไม่กี่วันก็จะส่งการแล้วนะครับลูกหลานกลับบ้านนี่จัดมานะครับจัดมาฝากลูกฝากหลานช่วงเทศกาลส่งการกาอ่ะจัดมานะครับองค์นี้นะครับสมเด็จเกจชาย,ยองค์ที่หนึ่งนะครับขอห้าร้อยบาทเนี่ยครับพร้อมนอนกองนะครับสลับแชมป์นี่สวยแชมป์อ่ะอ่ะองค์ขัไปายพี่องค์ที่สอ,องครับองสุดท้ายนะครับสมเด็จเกจชยโยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็นอนกลองมาเนื้อใสเนื้อเนียนนะครับเนื้อใสเนื้อเนียนนะครับละเอียดละเอียดเลยนะครับอ่ะองค์นี้ก็ขอห้าร้อยบาทนะครับเนื้อใสเนื้อเนียน นี่ครับโอ้โหชัดเจนพี่นนองเนื้อมันมันแบบนี้เลยครับมันมเริ่มเริ่มเก่าถึงยุคถึงสมัยนี่ครับนี่แจ่มเลยนะครับแจ่มใครชอบรายการนี้แจ่มแจมนี่ครับบอกเลยว่าแจ่มจริงนะครับแจ่มจันเลยเขาวางอันนี้ครับอะนี่ครับห้าร้อยบาทเนี่ยส่งฟรีนะไม่มีการแตกหักแน่นอนนะครับรับประกันได้เลยครับนี่นะครับฝากกดไลค์าก ฝากกดแชร์ด้วยเนาะนะครับท่องเราเนาะนะครับพูดแบบลิ้นมันพันแบบให้ท่านพี่ๆแบบง่วงนอนกันไปเลยนะเพลินๆกันไปนี่ครับองค์นี้นะองนี้สองนะสมเด็จเกตทาโยนะครับจังหวัดอ่างทองนะครับจัดมาพี่เนาะห้าร้อยบาทนะครับจัดมาพร้อมน้อนกล่องนะครับได้รางวัลแชมป์นะครับได้สวยแชมป์อ่ะห้าร้อยบาทนะครับอ่ะวันนี้ขอขอบคุณท่านพี่เอฟซีเนาะนะครับที่เข้ามรับชมอีพีที่สิบสองด้วยนะถ้าผมพูดผิดประกันใดประวงไหนหรือว่าผมพูดไวก็ต้องขออภัยพี่ๆเอฟซีด้วยเนาะนะครับอ่ะฝากช่องหน่อย กับช่องทีเด็ดพักอันบ้านพักเหมาเอาสนใจเบอร์โทรพี่ศูนย์เก้าาพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินไปทางส่งฟรีทั่วไทยหรือว่าท่านพี่จะแอดไอเดียมาทางเรเาห้ากสามสี่นะครับวันนี้ขอขอบคุณท่านพี่เอฟซีที่เข้ามารับชมด้วยนะครับวันนี้ขอขอบคุณครับผม